สวัสดีค่ะ ท่องเว็บ Se-ED วันนี้นะคะ จะพามาพบกับสินค้าขายดีรายหมวดกันค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราก่อนนะคะ พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท Se-ED ดอท คอม ค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยแล้ว กดที่แถบเครื่องมือด้านซ้าย เมื่อเข้าสู่หน้านี้ให้เราเลือกสินค้าขายดีได้เลย หน้านี้จะเป็นสินค้าขายดีรายวันล่าสุด และเรายังสามารถย้อนกลับไปดูสินค้าขายดีรายเจ็ดวันล่าสุดได้ ยังมีในส่วนของสินค้าขายดีในหมวดอื่นๆ อย่างสินค้าอีบุ๊กขายดีย้อนหลังเจ็ดวัน ในส่วนนี้หากต้องการดูสินค้าในหมวดต่างๆ สามารถเข้าไปดูในหน้าของหนังสือ ก็จะมีสินค้าน่าสนใจ สินค้าออกใหม่ สินค้าขายดีให้ได้เลือกชม แต่หากต้องการเลือกดูเป็นรายหมวด สามารถเลือกดูได้โดยกดเข้าไปที่หน้าต่างรายหมวด อย่างหมวดวรรณกรรมก็มีสินค้าน่าสนใจ สินค้าออกใหม่ สินค้าขายดีไว้บริการ ในหมวดบริหารก็จะมีสินค้าน่าสนใจ สินค้าออกใหม่ สินค้าขายดี หมวดพัฒนาตนเองก็ได้นำสินค้าออกใหม่ขายดีมาแนะนำเช่นกัน และยังมีในส่วนของสินค้าอื่นๆที่น่าสนใจ อย่างแอลกอฮอล์ชนิดเจล ซึ่งมีทั้งชนิดแกลลอน ขวดปั๊ม และชนิดหลอดพกพา หรือจะเป็นในส่วนของสินค้าโปรโมชั่นต่างๆ ก็ขนกันมาลดราคากันอย่างคับคั่ง อย่าลืมเข้ามาคลิกสั่งซื้อกันนะคะ ขอบคุณค่ะ